มีตาทิพย์เหรอ โอ้ยโดนล็อก นี่นะยิงหัว <laughs> ลั่นหัวลั่น เสร็จนี่แหละเรายิงหนึ่งอันก่อนให้มันเคลียร์โล่ให้เราว้าโคตรเฟี้ยวบินขึ้นมาป่ะ เสร็จนี่ไงหูอย่างชิ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นสิ่งที่ผมอยากเล่นมานาน <laughs> โอ้โห คือ Ultimate เอาหมิงกับ Striker เลยครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะใน ID ของผมเองเนี่ยมันไม่มี Ultimate Titan สักตัว เฮ้ยแต่พอได้ ID นี้มาเราต้องมาลองเล่นกันครับผมสำหรับ Ultimate เอาหมิงเนี่ยเลือดจะอยู่ที่ 583,000 ครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่ 43 ไมล์ต่อชั่วโมงและที่เด็ดสุดสำหรับไททันก็คือการชาร์จเร็วเพิ่มขึ้นอีก 15% ครับผมสเปคต่างๆก็ตามนี้เลยนะโอ้โหอย่างตึงอย่างตึง <laughs> นักบินก็ต้องใช้เป็นน้องหลุยคนนี้เลยเวลาเอาหมิงกับฮิวเลือดก็จะฮิวเลือดมากขึ้นอีก 50% ครับเพิ่มความทนให้อีก 13% และนี่เลยครับผมเวลาขึ้นบินจะพลางตัว 4 วินาทีเพราะฉะนั้นเราจะต้องบินขึ้นเสร็จยิงปุ๊บแล้วก็ลงปั๊บตามสไตล์ของ Striker เลยว้าสำหรับ Striker ทั้ง 4 อันครับผมอยู่ที่เลเวล 25 damage อยู่ที่ 31,782 ยิงที่ระยะ 800 เมตร reload 8 วินาทีเท่านั้นเองว้าโคตรดีโคตรดีต้องลองกับเจ้าเอาหมิงครับสำหรับความเชี่ยวชาญผมก็จะใช้เป็น Attack นะครับเพราะว่าผมต้องการมีตาทิพย์ไงเพราะตอนนี้ Devourer มันเยอะมากๆเลยไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ultimate เอาหมิง Striker ไปลงสนามจริงกันดีกว่ามันจะเล่นเป็นยังไงบ้างโคตรอยากเล่นเลยเนี่ยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ตัวนี้มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ บินแล้ว เปลี่ยนเป้าอีก เร็ว โอ้โหลงก่อนลูก ฟาบ perfect โอ้โหเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเวลาเรา บินเราจะหายตัว เข้าไหมลงลงนี่ไง จริงๆมันต้องขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ป่ะใช่ไหม นั่นน่าจะเป็นการเล่นที่ถูกต้อง <laughs> โอ้โห ไอ้นี่ก็ซิ่งเหลือเกิน ไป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  เสร็จครับผมว้า แล้วเราก็ลงโอเค นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยแต่ว่ามันมาแล้วมันมาแล้วนั่นไง โอ้ยบินครับ มีตาทิพย์เหรอ โอ้ยโดนล็อก นี่นะยิงหัว <laughs> ลั่นหัวลั่น เอาไปก่อนไปนี่นี่เฮ้ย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 ซิ่งครับ ไอฮิวครับชึบเสร็จไปอีกคนนึง วู้ ดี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  ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่ครับนี่ครับ เฮ้ยเกินระยะว่ะ เสร็จโอ้โหยุยยุยยุย โคตรแรงเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยลิงลิงลิง จบเลย ตัวนะเราต้องยิงตัวนี้ครับมาไกลๆดีกว่า เสร็จลง เฮ้ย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  สามตัว เฮ้ยมาบุกกันหมดแล้วว่ะ ตายแล้วตายแล้วสวยแล้วไปครับลองดู นี่ไงชิบิวบิว <laughs> แทบหมดแทบหมด โอเค บินครับ เฮ้ยลิงเพื่อนเราแล้วว่ะ รอลิงขาดก่อนได้ไหม ลงแล้วลงแล้ว no sir no sir เราจะต้องรอก่อนรอก่อนแป๊บเดียวเรามีตาทิพย์ ไม่รอดหรอกครับไม่รอดหรอกครับ โอ้โอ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  นั่นไงมันลิงเพื่อนเราแล้วเฮ้ยนี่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  เซตโอเค วู้ จัดมาเดี๋ยวกันนะ รอนี่ก่อนนี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลยครับ เฮ้ยนี่มันเล่นเพื่อเราว่ะ นั่นหลบ ชีวิตนะ นั่นไงนั่นไง หหูนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> สักหน่อยก่อนเอาไว้ก่อน โอเคโอเคลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ไงงางี้งาเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ โอเคเฮ้ยเสาเริ่มกลับมาเสาเริ่มกลับมาตัวนี้ครับ เรียบร้อยแรมเพจกันไป วู้ มอลเลอร์ครับยันแม่ลงมาก่อน สะสม damage ก่อน โอ้โหมันต้านทานอยู่มันต้านทานอยู่ ลงก่อนครับ เฮ้ยเสาขาวอยู่ขอโทษเพื่อน <laughs> ขอโทษเพื่อนเดี๋ยวเราไปเอาเสาให้ sorry มากๆเฮ้ยมานี่แล้วเฉินโล่เหรอ นั่นไง สวยเลย โอ้โห แอบก่อนลูก จบกันเอาหมิงจ้า โอเคเนี่ยโอ้โหครึ่งหลอดโอ้ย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 ไอตัว800นี่แหละ อยู่ไหนมั่งเนี่ย โอเคครับเข้าไปก่อน เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย ไม่โดนเลยเหรอ แหมแล้วเรามาสูงมากอ่ะโอเคชาร์จก่อนครับ นี่แทบหมดป้าแทบหมดป้า โอ้โห โอ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ย ไอ้นี่เอาไปก่อนเลย นั่นไง ชึบเศษครับ ไอตัว800อยู่ไหนเนี่ย โอเคไททันก่อนครับ เฮ้ยอะไรอะยิง <laughs> โดโถทุเรศตัวเอง โอ้ยมารอชาร์จเต็มแป๊บนึง ชึบโอ้ยมัน reflect ว่ะเฮ้ย ว้าวว้าวว้าว เอาไปดิแหม่นิดเดียวนิดเดียวเอาอีกทีนึง อีกทีนึงเร็ว เฮ้ยไม่คิวไม่โตไม่คิวไม่คิว มาเราชาร์จก่อนก็ได้เราชาร์จก็ได้ นะเราต้องแอบก่อนครับ ดีดมันดีดมันดีดมัน นี่ไงถ้าหมดป่ะ โอเคไอ้นี่ครับ เซตนี่แหละเรายิงหนึ่งอันก่อนให้มันเคลียร์โล่ให้เราว้าโคตรเฟี้ยว มา โอเคครับ ชึบ บายวายลงก่อนลูก อ้าวทำไม ไม่หิวเลือดวะ เกิดอะไรขึ้นตัวนี้ครับตัวนี้ครับ บินครับไปซะแล้วโอ้โห ชึบนี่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  ลูชาดอเหรอนะเราต้องหาตัวที่มันแบบตัวเล็กๆดีกว่า ตัวใหญ่ยิ่งไม่ค่อยเข้าเลย เฮ้ยเกินระยะว่ะเกินระยะหมดเลยตัวนี้ครับตัวนี้ครับลูชาดอครับ เฮ้ยทำไมมันกระจายไปสองปืน <laughs> มันใช่เหรอ โอ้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 ชึบเอาติดกำแพงอีกโถ เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องนี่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  โดนเปล่าวะ ชึบนี่ไงนี่ไงยานแม่ลงไป โอ้โหซิ่งแล้วซิ่งแล้วมา สักอันหนึ่งก่อนเคลียร์โล่ครับเฮ้ย เสร็จโอ้โหนิดเดียวเลย มาซ้ำให้ล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมาไม่ทันดูเลยอะ เมดหมิงครับ เร็ว <laughs> ไปครับผมลองดู มีใครเข้ามาในระยะเราไหมตัวนี้ตัวนี้นี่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  เสร็จป่ะแหมนิดเดียวนิดเดียวลงก่อนครับเฮ้ยไอ้นั่นไปไหนแล้ววะมาแล้วดิวเลอร์ครับ ดิวเลอร์มาแล้วดิวเลอร์มาแล้วเราจะต้องจัดการตัวไหนดีวะ ช่วยเพื่อนเราก่อนนะ โอเค บินครับ เสร็จบ้างโอ้โหนิดเดียวเลย นั่นไงฮิวก่อนเลยลูกเราอ่ะจะต้องขึ้นขึ้นลงลงไว้แบบนี้แหละนี่โดนช็อตกิ้วกิ้วเรียบร้อยไป ไอ้นี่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 อ้าวหายตัวเฉย ดักครับ เรียบร้อยสิ <laughs> เอาไปอีกเอาไปอีกโอเค ใครสิทธิ์ครับ โอ้โห ยานแม่ลงไป มา นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เศษครับคู่เลยคู่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อน ในชาร์จไม่เต็มด้วยนะ เรียบร้อย assist ครับลงก่อนจ้าหิวเลือดก่อนอ๋อ บลายก็บลายไปบลายไปตัวนี้ครับไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเฮ้ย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  โอ้ยแค่นี้เองเหรอ แอบก่อนลูกรอเขาลงก่อนครับ รอเขาชมพูแล้วชมพูแล้ว ลงยังลงยัง หืม หืม เกิดอะไรขึ้น โอ้โอโอ้โอ สาม ไม่เข้าเหรอเมื่อกี้ จริงดีเอาจริงดีตัวนู้นครับ ลงก่อนลงก่อนมา เฮ้ยมันเล่นเราแน่ป่ะมันเล่นเราป่ะ นั่นไงนั่นไง โอ้ โอ้ย โอ้ยลงครับผม แหมสักทีเหอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาได้ไงวะโอ้ยสวยแล้ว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  2 1ครับไม่ทันเลย ไฟมันทะลุทะลวง ไอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ชึบ ติด จังหวะมันไม่ได้นะ โอเคชึบนี่ไงกระโดดกระโดดกระโดด <laughs> อุ้ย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 นี่เมาเลอร์เหรอเสร็จดี โอ้โอเดวเลอร์ครับ โอ้ยนู่นครับเฮ้ยเกินระยะไป4 เมตรชึบเสร็จเลยเสร็จเลยมา เฮ้ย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 มา ชึบนี่ไงโคตรแรง โอเคเราจะต้องถอยก่อน โอ้โหดูมันขึ้นดิ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะหนีก่อนครับหนีก่อนครับเฮ้ยไอ้นี่ครับ ตัวนู้นครับ เฮ้ยติด โอ้ยยังเซ็ง มากะเผยตัวแล้วโตอ่ะเอาไปหนึ่งอันก่อน อ้าว ลงก็ได้ไปโถ มา เสร็จป่ะแหน โอเคครับผมเราค่อยๆไปค่อยๆไปตาบลายซะงั้น นี่ไงโอ้โหปืนละโผง <laughs> ปืนละโผงมาชัดเจนอะ โอเคเฮ้ยนี่ครับ มาลิงเพื่อนเราอยู่ป่ะ ไปฮิวก่อน อยู่อีกไหมอยู่อีกไหม โอเคครับเพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ครับ ทืบ นั่นไงนั่นไง นั่นไงขอลงเสาไม่ทันเลยจะลงเสากลางซะหน่อย เค แรปเตอร์ครับ โอเคลงก่อนลงก่อนลงก่อนลืม แหมเราก็นะ กากัน <laughs> นี่ไงครับคอนดอร์คอนดอร์คอนดอร์ เดี๋ยวนะ เราหาตัวยิงก่อน อะไรยิงวะ เฮ้ยโจ๊กนี่ โอ้ ไปครับบินครับ โอ้ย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 ธนูธนูธนูเร็ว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 เฮ้ยมันหลบได้ ชืบเสร็จเลยนี่ไงแหมดีนะเพื่อนเราลิงเราอยู่เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ครับ โอเค เฮ้ยแพะ เสร็จว่าเสร็จว่าโอ้ไฟไฟไฟ ว้า รอชาร์จก่อนครับ โอ้โห ฟืดโอ้โหชีวิต เอาไปดิเอาไปดิ มา ไอ้นู่นครับไอ้นู่นครับไททันไททัน เออ ชืบ แทบหมดแทบหมด <laughs> โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก บินขึ้นมาป่ะ เซตนี่ไงหูอย่างชิ่งอย่างชิ่ง ดักครับดักครับตัวนู้นดีกว่า เฮ้ยเฟลเลียเหรอเฮ้ยโดนล็อกเลยอะไรเนี่ย นี่ไง เพื่อนเราเอาไปกินหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเมาเลอร์ครับ รอครับรอครับ นี่ไงโอ้โห ซีซาดโอ้โหเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยหายตัวมาเลย เวลาเราต้องเข้าระยะเราก่อนเรามีตาทิพย์เรามีตาทิพย์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสร็จดีเสร็จดีมา ไอตัวนี้ครับ ไม่ให้ตกหรอกเฮ้ย ทำไมมิงไม่โดนอ่ะ ทำไมยิงไม่โดนอ่ะมันไหลลงไปอ่ะนั่นไง โอ้ดักอีกทีมันไม่ได้ใครเลย <laughs> ไม่ได้ใครเลยเฮ้ยดูนี่ครับ นี่ติดลัสแตนไปก่อนให้โจ๊กโจ๊กโจ๊กขอฟึ่มเดียวเลยโจ๊กเนี่ย ขอโชว์เดียวเลยครับ มาโจ๊กมา โอ้เฮ้ยโจ๊กไปไหนวะโจ๊กไปไหนวะเฮ้ยอีกคนนึงเหรอมีคนนึงเหรออ๋อหายตัวอยู่ นี่ไงนี่ไง มาดิมาดิ เอาก็มาดิ มาละเพื่อนเราไปละเพื่อนเราไปละ โอเค รอครับรอครับ ที่รอโจ๊กก่อนนะโจ๊กเหรอ เฮ้ยมันโลบมันโลบ นั่นไงโถ่ โถ่เอ้ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมโอ้ยสมกับการรอคอย <laughs> แม้ว่า Ultimate เอาหมิงครับผมจะโดน Ravager ใช้ Regulator ยิงสอยรถในชุดเดียวก็ตาม เฮ้ยแต่มันก็เป็นไททันที่ดีนะและ Striker บางจังหวะเฮ้ยมันโคตรแรงไททันธนู3กระบอกยังแรงและนี่ตั้ง4กระบอกมันจะไม่แรงได้ยังไงแต่ว่าจังหวะของเจ้าเอาหมิงเนี่ยคือบินขึ้นเสร็จปุ๊บหายตัว4วินาทีใช่ไหมพอยิงเสร็จปุ๊บเฮ้ยลงดีกว่าถ้าเกิดศัตรูมันจ้องอยู่เงี้ยขึ้นลงอย่างเงี้ยผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดเฮ้ยไม่มีใครสนใจเราอาจจะลอยได้นานหน่อยแต่ผมว่านี่แหละ Ultimate เอาหมิงหรือไม่ก็เจ้าเบอร์เซเลียไททันธนูเนี่ยใช้ Striker 3อัน4อันเนี่ย work มากๆเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ยังใช้ Striker อยู่หรือเปล่าและใช้กับไททันตัวไหนก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Ultimate เอาหมิงขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย